วันนี้ที่ 18 เวลา 10 โมง 56 นาทีนะครับ น้ำท่วมบ่อปลาหมดแล้วครับ ที่เขาเหลียงซานครับ เป็นรอบสองของวันนี้ครับ ปล่อยปลาดุกไป 5,000 ตัว ทำบุญไปกับน้ำหมดแล้วนะครับ มาดูที่คอสะพาน คอสะพานนะครับ คอสะพานเบญจวรรณยังเอาอยู่นะครับ ตอนนี้ยังเอาอยู่นะครับ โอ้ สวยครับ น้ำสวยงามมากนะครับ น้ำสวยงามมาก เกือบถึงคอกไก่แล้วครับ อีจมคอกไก่แล้วนะครับ นี่คอกไก่ คอกไก่นะครับ ตอนนี้จะ ครับ นู่นสะพาน ถนนใหม่นะครับ ถนนใหม่ ฝังท่อเทคอนกรีตนะครับ ตอนนี้จมท่อไปแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ 50 เซนจะถึง จะขึ้นถนนแล้วนะครับ นี่บ่อปลานะครับ ไม่ต้องแหลงแล้ว จมมากนะครับ โชคดีมันเช้า มาตัดเครื่องปั๊มน้ำ ยกเก็บไว้ทันนะครับ นั่นคือเครื่องปั๊มน้ำนะครับ ที่เห็นกระเบื้องลอยอยู่นะครับ โอ้ หนักจริงนะครับ ปีนี้หนักจริง ผมอยู่นี่มา 2 ปีแล้วนะครับ เพิ่งมาเห็นปีนี้หนัก หนักมาก ปริมาณน้ำมา มวลน้ำมาก และก็แรง และก็เร็วนะครับ ดูคอกแพะนะครับ คอกแพะ คอกแพะ